ก็คือพอฟังการอภิปรายนะ สิ่งที่หม่อมสัมผัสได้ก็คือการเปรียบเทียบที่เขาเปรียบเทียบเหมือนกับว่าเรากำลังวิ่งมาด้วยความเร็วสูงกำลังจะถึงเส้นชัยแล้ว อยู่ๆเนี่ยเอาเส้นชัยย้ายออกไปไกลกว่าเดิม เป็นไงคะ เพื่อนๆจะรู้สึกยังไงคะ หม่อมคิดว่ามันไม่ยุติธรรมมากๆเลยค่ะ มันเหมือนกับการที่เราเข้าไปในเล่นเกมเกมหนึ่งที่มีกฎกติกาชัดเจนใช่ปะ แล้วเราทำตามทุกอย่างทำตามกฎทุกอย่างอย่างเคร่งครัด จนใกล้จะชนะอยู่แล้วอะแต่จู่ๆผู้จัดมาเปลี่ยนกฎแบบไม่ทันตั้งตัว กฎจะเปลี่ยนจาก 5 ปีเป็น 10 ปีหรือเปล่า เพราะวันนี้หม่อมจะมาสรุปเรื่องราวการอภิปรายครั้งประวัติศาสตร์วันที่ 8 กันยายนที่ผ่านมานะคะ ที่หลายคนรอคอย ประเด็นที่ถูกหยิบขึ้นมาอย่างมากในการอภิปรายก็คือ fairness and trust เราวางแผนชีวิตไว้ว่าจะมาทำงานเก็บเงินเพื่อขอวีซ่าถาวร เราใช้เวลาเก็บเงินมหาศาลเพื่อแลกกับโอกาสในการเริ่มต้นชีวิตใหม่ เรายอมจ่ายค่าธรรมเนียมวีซ่าที่ราคาแพงมาก ซึ่งก็ต้องบอก สวัสดีค่ะ วันนี้หมอมีเรื่องด่วนเรื่องสำคัญที่สุดในรอบสัปดาห์มาเมาให้ฟังค่ะ ใครที่ติดตามเรื่องของวีซ่าถาวร ILR แล้วก็กำลังลุ้นว่ากฎจะเปลี่ยนจาก 5 ปีเป็น 10 ปีหรือเปล่านะคะ คุณห้ามพลาดเด็ดขาดเลย เพราะวันนี้หม่อมจะมาสรุปเรื่องราวการอภิปรายครั้งประวัติศาสตร์ เมื่อวันที่ 8 กันยายนที่ผ่านมานะคะ ที่หลายคนรอคอย สรุปให้แล้ววันนี้แบบไม่มีกั๊กเลยค่ะ การอภิปรายในครั้งนี้เนี่ยมีความสำคัญมากถึงขนาดที่หม่อมต้องไปนั่งฟังสดๆ ตั้งแต่ต้นจนจบเลยนะจ๊ะ แล้วก็เก็บทุกรายละเอียดมาเล่าให้เพื่อนๆฟังโดยเฉพาะ วันนี้เราจะมาดูกันว่าในวันนั้นเนี่ยสสแล้วก็ผู้เชี่ยวชาญเขาพูดถึงเรื่องของอะไรกันบ้างนะคะ แล้วข้อสรุปเบื้องต้นที่พอจะเห็นแววแล้วมันคืออะไร อยากรู้ไหมคะว่าอนาคตของพวกเราจะเป็นยังไง พลาดไม่ได้แม้แต่วินาทีเดียวค่ะ ตั้งใจฟังให้ดีๆนะ ตั้งแต่ต้นจนจบเลย รับรองว่ามีแต่เรื่องสำคัญแน่นอน วันนี้เราจะมาเจาะลึกประเด็นร้อนที่อาจส่งผลกระทบต่อชีวิตของเพื่อนๆหลายๆคนเลยค่ะ โดยเฉพาะใครที่เข้ามาทำงานในสหราชอาณาจักรด้วย Skilled Worker Visa เมื่อพูดถึงการเปลี่ยนแปลงกฎวีซ่าเนี่ยก็ต้องบอกว่าเราไม่สามารถที่จะมองได้แค่ตัวเลขเนาะ แต่เรากำลังพูดถึงเรื่องของชีวิตความฝันแล้วก็แผนในอนาคตของผู้คนจำนวนมากนะคะ ประเด็นที่ถูกหยิบขึ้นมาอย่างมากในการอภิปรายก็คือ fairness and trust ค่ะ ความเป็นธรรมแล้วก็ความไว้วางใจ ในการอภิปรายนะคะ สมาชิกสภาหลายท่านเลยก็เน้นย้ำถึงความไม่เป็นธรรมที่อาจเกิดขึ้นถ้าเกิดว่ากฎถูกเปลี่ยนไปค่ะ ถ้าเกิดกฎเปลี่ยนไปจากเดิม โดยเฉพาะผู้คนที่ได้วางแผนชีวิตแล้วก็อนาคตไว้บนพื้นฐานของกฎเดิมก็คือ 5 ปีใช่ไหม เพราะว่าในสหราชอาณาจักรหลักการที่ทุกคนคุ้นเคยก็คือหลังจากที่อาศัยอยู่ครบ 5 ปีแล้วเราสามารถรับสิทธิ์พำนักถาวรหรือว่า ILR ซึ่งก็หมายถึงการพำนักในประเทศได้อย่างไม่มีกำหนดนั่นเองนะคะ หลายคนก็สร้างชีวิตสร้างครอบครัวแล้วก็วางแผนการเงินค่ะ โดยคาดหวังความมั่นคงนี้ การที่จะมาเปลี่ยนกฎในตอนนี้มันเหมือนกับการย้ายเสาประตู ก็คือกำลังวิ่งอยู่ หรือว่าเตะฟุตบอลอยู่ มีการย้ายเสาประตูหรือว่าย้ายเส้นชัยนะคะ ขณะที่เกมกำลังดำเนินอยู่ ลองจินตนาการดูนะว่ากำลังวิ่งมาราธอนมาด้วยความเร็วสูง แล้วใกล้จะถึงเส้นชัยแล้วล่ะ แต่ทันใดนั้น เส้นชัยกลับถอดออกนะคะ เอาห่างไปอีก 10 ไมล์อะไรประมาณนี้ นี่แหละค่ะก็คือความรู้สึกของผู้คนที่กำลังจะได้รับหลังจากสิทธิ์ 5 ปีนะคะ แต่ว่าต้องเผชิญกับการรอคอยที่ยาวนานขึ้น การเปลี่ยนแปลงกระทันหันแบบนี้ต้องบอกว่าไม่ยุติธรรมอย่างยิ่งค่ะ และก็ยังส่งผลกระทบอย่างมากต่อผู้ที่วางแผนชีวิตตัวเองไว้แล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำงาน การดำเนินธุรกิจ หรือว่าการวางแผนครอบครัว การมาบอกให้พวกเขารอเพิ่มจาก 5 ปีเป็น 10 ปีเนี่ย มันเหมือนเป็นการทำร้ายความตั้งใจ แล้วก็อาจนำไปสู่ความเครียดนะคะ แล้วก็ความผิดหวังอย่างรุนแรงค่ะ นอกจากนี้นะคะ ยังมีความกังวลถึงผลกระทบต่อระบบบริการสุขภาพอย่าง NHS แล้วก็การดูแลสังคมด้วยนะ เพราะว่าบุคลากรด้านสุขภาพจำนวนมากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแพทย์พยาบาล แล้วก็เจ้าหน้าที่สาธารณสุขเขาต่างก็คาดหวังนะคะ ว่าจะได้รับสิทธิพำนักถาวรหลังจาก 5 ปี ถ้าเกิดว่าต้องรอนานขึ้น พวกเขาอาจมีแรงจูงใจน้อยลงนะคะ ที่จะทำงานในภาคส่วนนี้ ซึ่งจะทำให้ปัญหาการขาดแคลนบุคลากรที่มีอยู่แล้วเนี่ยทวีความรุนแรงมากขึ้น พูดง่ายๆก็คือคนก็จะเก็บกระเป๋ากลับบ้านไปเยอะเลยทีเดียวนะคะ อีกประเด็นที่สำคัญก็คือความกังวลด้านกฎหมายแล้วก็ชื่อเสียงของประเทศค่ะ การเปลี่ยนแปลงกฎเกณฑ์โดยไม่มีการคุ้มครองชั่วคราวเนี่ยอาจนำไปสู่การฟ้องร้องแล้วก็ความท้าทายทางกฎหมาย เพราะว่าผู้คนจำนวนมากนะคะ ย้ายมาภายใต้คำสัญญา 5 ปีใช่ไหม การมาเปลี่ยนกฎกลางคันแบบนี้มันก็เลยถูกมองว่าเป็นการละเมิดสัญญา ซึ่งไม่เพียงแต่จะส่งผลเสียต่อธุรกิจนะ แต่ว่ามันยังบั่นทอนความน่าเชื่อถือในระดับโลกของสหราชอาณาจักรด้วยนะคะ ในการอภิปรายครั้งนี้เนี่ยมันยังมีประเด็นเกี่ยวกับวีซ่าสำหรับชาวฮ่องกงเนาะที่หลายคนอาจจะไม่ค่อยได้สนใจเท่าไหร่นะคะ แต่หม่อมอยากจะเล่าให้ฟังเพราะว่ามันเป็นส่วนสำคัญของการประชุมด้วยนะคะ ชาวฮ่องกงจำนวนมากได้ย้ายมาในสหราชอาณาจักรภายใต้เส้นทางพิเศษที่มีเงื่อนไข 5 ปีนี้ค่ะ สมาชิกสภาหลายท่านนะคะ ก็ยืนยันว่าควรที่จะรักษาเส้นทาง 5 ปีนี้ไว้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อหลายคนเนี่ยกำลังหนีการกดขี่มา การเปลี่ยนแปลงกฎสำหรับพวกเขาเนี่ยจึงเป็นการทำลายความไว้วางใจแล้วก็เป็นการทำลายความหวังของผู้คนที่ต้องการสถานที่ที่ปลอดภัยค่ะ ก็คือพอฟังการอภิปรายนะ สิ่งที่หม่อมสัมผัสได้ก็คือการเปรียบเทียบที่เขาเปรียบเทียบเหมือนกับว่าเรากำลังวิ่งมาด้วยความเร็วสูงกำลังจะถึงเส้นชัยแล้ว อยู่ๆเนี่ยเอาเส้นชัยย้ายออกไปไกลกว่าเดิม เป็นไงคะ เพื่อนๆจะรู้สึกยังไงคะ มันเหมือนกับการที่เราเข้าไปในเล่นเกมเกมหนึ่งที่มีกฎกติกาชัดเจนใช่ปะ แล้วเราทำตามทุกอย่างทำตามกฎทุกอย่างอย่างเคร่งครัด จนใกล้จะชนะอยู่แล้วอะแต่จู่ๆผู้จัดมาเปลี่ยนกฎแบบไม่ทันตั้งตัว เราวางแผนชีวิตไว้ว่าจะมาทำงานเก็บเงินเพื่อขอวีซ่าถาวร เราใช้เวลาเก็บเงินมหาศาลเพื่อแลกกับโอกาสในการเริ่มต้นชีวิตใหม่ เรายอมจ่ายค่าธรรมเนียมวีซ่าที่ราคาแพงมาก ซึ่งก็ต้องบอกว่ามันเป็นรายได้ที่สำคัญของประเทศเขาด้วย แล้วก็เป็นรายได้หลักส่วนใหญ่ของเรานะคะ ที่เราเก็บไว้แทนที่จะเอาไปใช้ส่วนอื่น แต่ว่าต้องเอามาจ่ายค่าวีซ่าทั้งหมด ก็ต้องบอกว่านี่เป็นเพียงตัวอย่างเท่านั้นนะ เพราะว่าคนที่ได้รับผลกระทบเนี่ยก็ยังมีอีกเยอะแยะมากมายเลยนะคะ โดยเฉพาะกลุ่มแพทย์แล้วก็พยาบาลที่กำลังขาดแคลน ถ้าเกิดว่าเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นจริงนะ อาจจะเกิดวิกฤตขาดแคลนบุคลากรทางการแพทย์ตามมาอย่างแน่นอนนะคะ ในการประชุมครั้งนี้เนี่ยเขามีการพูดคุยที่เรียกได้ว่าเป็นเรื่องที่ดีมากเลยนะทุกคน เพราะว่าทุกคนที่มาร่วมประชุมนะคะ ได้แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันอย่างตรงไปตรงมา แล้วก็แสดงให้เห็นว่าเรื่องเนี้ยมันไม่ได้มีแค่เหตุผลทางธุรกิจเท่านั้น แต่ว่ายังเป็นเรื่องของมนุษยธรรมอีกด้วยนะคะ หม่อมก็อยากจะให้เพื่อนๆลองไปชมนะสำหรับใครที่ยังไม่ได้ชมคลิปการประชุมครั้งนี้นะคะ จะได้เห็นว่าแต่ละคนที่เข้ามาประชุมเนี่ยเขามีเหตุผลที่น่าสนใจแตกต่างกันออกไปยังไงบ้างนะคะ แต่ทั้งหมดเนี่ยล้วนมาจากความรู้สึกที่ต้องการให้มีการพิจารณาเรื่องนี้อย่างรอบคอบมากยิ่งขึ้นนะคะหลังจากการอภิปรายครั้งนี้สรุปแล้วก็คือรัฐบาลเนี่ยก็รับทราบความกังวลทั้งหมดเหล่านี้นะคะ แล้วก็ยืนยันว่าจะมีการปรึกษาหารืออย่างรอบคอบก่อนจะตัดสินใจ แต่ว่าตอนนี้ยังไม่มีคำตอบอะไรที่ชัดเจนค่ะ หรือว่าการเปลี่ยนแปลงใดๆทั้งสิ้นนะสำหรับผู้ที่กำลังจะได้รับสิทธิ์ หรือว่ากำลังพิจารณาเส้นทางวีซ่าในอนาคตนะคะ ก็ต้องรอฟังข่าวต่อไปนะคะ แต่จากที่หม่อมฟังนะ มันก็มีแนวโน้มว่าน่าจะยังคงเป็น 5 ปีเหมือนเดิมนะ เราก็ต้องมาลุ้นกันต่อไปนะคะ รัฐบาลยังไม่ได้ให้คำตอบชัดเจนว่าแผนต่อไปคืออะไร แล้วก็การปรึกษาหารือจะเกิดขึ้นในช่วงปลายปีนี้ ในส่วนที่ว่าเราจะรู้ผลเมื่อไหร่คำมั่นสัญญาที่ให้กับผู้ที่มาทำงานด้วย Skilled Worker Visa ใน UK นะคะ จะเป็นยังไง แล้วก็อนาคตของวีซ่าถาวรจะเป็นแบบไหนต่อไปนะคะ ถ้าเกิดเพื่อนๆไม่อยากพลาดข่าวสารล่าสุดเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงแบบนี้ แล้วก็ต้องการคำตอบที่ชัดเจนก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามช่อง M Family Life UK ด้วยนะคะ หม่อมก็จะมาอัปเดตเรื่องนี้ รวมถึงข่าวสารต่างๆเกี่ยวกับสหราชอาณาจักรให้ได้ฟังเป็นประจำค่ะ วันนี้ไปก่อนแล้วนะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย